สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ
รายการแรกของวันนี้ครับ พระชัยสุตาการีหลวงปู่ทองอยู่ วัดหนองพระองค์ ปี 2526 เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ พระชัยพระศรีสากยมุนี อปรวัดสุทัศน์ ปี 2521 เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จบางขุนพรหมวัดใหม่อมตรสพิมพ์อกคุดใหญ่ ปี 2509 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รุ่นมิซูบิชิ ปี 2514 เนื้อผงเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญขวัญถุงหลังตาคุดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ต่อโค้ชชินบัญชร มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพระเจ้าตากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกปี 2518 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อลอยองค์พิมพ์ใหญ่ 3 เซนรุ่นรับทรัพย์ปี 2556 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อเตารีดพิมพ์ใหญ่ ไอไข่วัดเจดีย์ทรัพย์เหลือล้น ปี 2562 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์กีบบัวรุ่น 1 ปี 2507 เนื้อโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์วอหัวกลาง ปี 2505 เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ